สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของฟุตบอลไทยแล้วก็ข่าวเจลีกนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปหากอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจนะครับก็สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิป เริ่มต้นข่าวที่1ครับนิชิโนะกลับมาที่ประเทศไทยแล้วหลังจากที่ติดปัญหาไม่สามารถออกจากประเทศญี่ปุ่นบ้านเกิดของนิชิโนะนะครับเพื่อมาทำหน้าที่เฮดโค้ชทีมชาติไทยซึ่งล่าสุดนะครับอากิระนิชิโนะกุนซือทีมชาติไทยเนี่ยได้เดินทางมาถึงประเทศไทยตั้งแต่วันศุกร์ที่ 6 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแล้ว โดยยังอยู่ในช่วงการกักตัว 14 วันตามระเบียบนะครับนายพาทิตย์สุภพงศ์นะครับเลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยมีการเปิดเผยว่าไม่ว่ายังอยู่ในช่วงการกักตัวแต่นิชิโนะนั้นได้สั่งการให้ผู้ช่วยโค้ชได้มีการตระเวนในการชมเกมไทยลีกในแต่ละสนามในขณะที่ตัวของนิชิโนะนั้นก็ดูเกมไทยลีกทุกเกมนะครับจากลิงก์ที่ส่งให้เพื่อดูฟอร์มการเล่นของนักเตะทุกทีม ถึงตอนนี้นะครับเรามีการขอให้นิชิโนะนั้นมีการเตรียมแผนการเตรียมทีมเอาไว้แล้วหลังจากที่ไทยลีกนั้นเนี่ยโดยทำอยู่2แบบด้วยกันซึ่งแบบแรกในกรณีที่ไทยเนี่ยได้เป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกกลุ่ม G ในนัดที่เหลือแล้วก็แบบที่2นะครับกรณีที่ไม่ได้เป็นเจ้าภาพแต่ต้องไปเยือนนะครับว่าจะมีการเตรียมทีมอย่างไรทั้ง2แบบนี้เผื่อไว้ในการจัดและก็ไม่ได้จัดด้วยส่วนเรื่องคู่แข่งนะครับในกลุ่ม G อย่างเวียดนาม UAE ก็ได้มีการเตรียมทีมอย่างต่อเนื่องโดยมีการเรียกนักเตะนะครับมาซ้อมเป็นระยะระยะนายพาทิตเองเนี่ยเผยว่าทางนิชิโนะเองเนี่ยก็รู้ข่าวของแต่ละทีมแต่ก็บอกว่าเราจะไม่เสียเปรียบในการที่ยังไม่ได้เตรียมทีมเพราะบอลลีกในตอนนี้เนี่ยมีการแข่งขันสูงมากซึ่งเป็นเรื่องที่ดีทำให้นักเตะต่างมีการเค้นฟอร์มการเล่นออกมาอย่างเต็มที่และเมื่อจบฤดูกาลปลายเดือนมีนาคมนี้แล้วเนี่ยมีเวลาให้นักเตะนั้นได้พักเพื่อชาร์จแบตและก็เชื่อว่าการกลับมาร่วมซ้อมด้วยกันในครั้งนี้ในช่วงประมาณเดือนพฤษภาคมเนี่ยนักเตะยังอยู่ในช่วงที่จุดพีคที่สุดเพราะฉะนั้นบอลโลกในเดือนมิถุนายนนะครับไทยจะไม่เป็นรองชาติไหนแน่นอนเรื่องของความพร้อม สำหรับข่าวต่อไปครับโค้ชโจธีรศักดิ์โพอ้นนะครับกุนซือของนครราชสีมามาสด้า FC ยอมรับว่าสวาทแคทเองเนี่ยเสียขวัญไปบ้างหลังจากแพ้บุรีรัมย์ยูไนเต็ด 0-3 คาบ้านในศึกไทยลีก 2020-2021 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา โค้ชโจเผยว่าเกมกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเนี่ยเรายอมรับว่าเขาดีกว่าเราและเขาก็มีความเด็ดขาดมากกว่าเราครึ่งแรกจริงๆแล้วเนี่ยเหมือนจะยังไม่มีอะไรแต่พอโดนครึ่งหลังไปแล้วเนี่ยก็มาโดนลูกโทษแล้วก็ประตูที่3ก็แทบจะปิดเกมไปเลยส่วนตัวเองยอมรับว่าบุรีรัมย์เนี่ยเข้ามาดีกว่าเราและตัวของผู้เล่นนะครับที่หมุนเวียนเปลี่ยนกันลงมาเขามีทีเด็ดกว่าเราเราก็ต้องกลับไปทำการบ้านเพื่อเตรียมความพร้อมในเกมต่อไป ที่เหลือเราจะต้องหนักทุกเกมไม่ว่าจะเจอกับทีมใหญ่หรือว่าทีมหนีตกชั้นซึ่งวันอาทิตย์หน้าเนี่ยเราจะต้องไปเยือนทรูแบงคอกแล้วก็ต่อด้วยการไปเยือนพีทีประจวบซึ่งถือว่าหนักทั้งคู่แต่ผมก็ยังเชื่อว่าเราสามารถที่จะกลับมาได้เราเหลือแค่7เกมให้เล่นและเชื่อว่าจะกลับไปเก็บแต้มได้ตามที่หวังไว้แน่ ถ้าถามว่าไม่ได้แพ้มา9เกมเนี่ยแล้วแพ้เกมกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะทำให้สูญเสียความมั่นใจหรือไม่มันกลับเป็นเรื่องของเด็กๆที่ต้องมาปลุกขวัญกำลังใจของพวกเขาผมว่ามันก็ต้องมีบ้างแหละที่จะเสียขวัญกำลังใจไปสำหรับผมเองผมก็เฉยๆนะซึ่งมันเป็นเกมฟุตบอลที่เราต้องยอมรับว่าคู่แข่งเขาดีแล้วก็ดีกว่าเราจริงๆแต่ในลูกทีมของเราเนี่ยเราก็ต้องไปกระตุ้นกันใหม่เพื่อให้ลืมเกมนี้แล้วก็กลับมาสู้กันอีก7เกมที่เหลือ สำหรับข่าวต่อไปนะครับเป็นในส่วนของสลามชนนะครับ โค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐนะครับเฮดโค้ชของชลบุรี FC ยืนยันชัดเจนว่าสลามชนเนี่ยต้องอยู่เล่นบนลีกสูงสุดต่อไปชี้เยือนสิงห์เชียงรายงานสุดหินแต่ต้องมีแต้มกลับมาเพื่อความอยู่รอดพร้อมเผยเหตุผล สินทวีชัยเนี่ยนะครับชวดเฝ้าเสาเกมล่าสุดสะสมพบประเสริฐนะครับ หัวหน้าผู้ฝึกสอนของชลบุรี FC ได้ให้สัมภาษณ์ก่อนการแข่งขันโตโยต้าไทยลีก 2020 นัดที่ 24 นะครับโดยสลามชนเนี่ยต้องออกไปเยือนสิงห์เชียงรายแล้วก็จะทำทุกวิธีทางเพื่อพาทีมอยู่รอดให้ได้ โค้ชเตี้ยมีการกล่าวว่าเกมนี้เนี่ยเราจะต้องมีการใช้นักเตะที่มีศักยภาพสมบูรณ์ที่สุดเราเองก็มี rotation ในการเปลี่ยนตัวนักเตะเราได้เห็นนักเตะลงสนามหลายคนแต่มันยังอยู่ในร่างกายเด็กอย่างไรก็ตามเนี่ยผมจะเน้นให้ใช้นักเตะที่ดีที่สุดลงสนาม เกมนี้เนี่ยต่างจากเกมที่เราเจอกับแบงคอกนะครับเพราะตอนนี้เราเน้นทุกเกมเราต้องการทุกคะแนนจากทุกเกมตอนนี้ต้องโฟกัสทีละเกมต้องยอมรับว่าเชียงรายเป็นทีมที่มีนักเตะระดับประเทศเยอะรวมถึงการเป็นแชมป์เก่าพวกเขามีศักดิ์ศรีตรงนี้แล้วก็ยังเล่นในบ้านอีกทำให้ในเกมนี้นะครับเป็นเกมที่ยากมากๆและเราจะต้องทำให้ดีที่สุดนะครับเพื่อคะแนนของเราถ้าดูจากคะแนนนะครับเราดูดีกว่าทีมอื่นๆในโซนเดียวกันแต่เราจะประมาทไม่ได้เราจะเริ่มนิ่ง 2-3 เกมมันก็จะแย่สถานการณ์ในทุกสัปดาห์นะครับมันมีการเปลี่ยนตลอดเวลาเรานิ่งนอนใจไม่ได้ผมจะทำทุกอย่างเพื่อให้ชลบุรีนั้นอยู่รอดในไทยลีกให้ได้แล้วก็อย่างที่บอกนะครับว่าผมจะไม่มีข้อแก้ตัวผมจะพาทีมให้อยู่รอดถึงปีหน้าให้ได้ โค้ชเตี้ยก็เปิดเผยถึงสาเหตุนะครับที่สินทวีชัยนะครับไม่ลงสนามในเกมล่าสุดว่าอย่างที่เราเคยพูดกันไว้ตอนแรกนะครับในลีกของเรานะครับมีการให้เกียรติสินทวีชัยก่อนแต่เขาไม่ได้สมบูรณ์มากนักตัวบัสหมายถึงว่าชนินนะครับเองเราก็ต้องชมเขาแม้เขาเป็นมือที่2แต่พอได้ลงสนามเนี่ยเราสามารถใช้ประสบการณ์ในการเล่นได้และก็เล่นได้ดีมีน้อยมากนะครับที่ผู้รักษาประตูมือ2จะมีความสูสีกันกับมือ1ผมมีความสุขมากกับนักเตะตำแหน่งนี้เพราะจะไม่ได้ใครมาง่ายๆน่ายินดีนะครับที่เรามี2คนนี้อยู่ในทีม โค้ชเตี้ยกล่าวทิ้งท้ายนะครับว่าแฟนบอลเข้าสนามได้แล้วนะครับทั้งคู่ของเราเนี่ยแล้วก็คู่อื่นๆแล้วก็อยากให้ทุกคนปฏิบัติตามกฎเพราะหากปฏิบัติแล้วมีปัญหา ทำตามมาตรการไม่ได้ก็จะทำให้ขาดอรรถรสในกีฬาเราอาจจะสร้างเสียงเชียร์จำลองขึ้นมาได้แต่มันไม่ได้ใช่ของจริงกีฬามันต้องมีคนดูอยากให้แฟนบอลเข้ามาให้เติมโควต้าที่เขาอนุมัติช่วยกันปฏิบัติตามกฎนะครับแล้วก็อยากให้แฟนบอลชลบุรีเชื่อใจแฟนบอลทีมนี้นะครับไม่น้อยหน้าทีมไหนในโลกทุกคนเชียร์ทีมกันแบบสุดใจเราเองเนี่ยนะครับต้องการกำลังใจจากแฟนบอลเช่นเคยเกมนี้เป็นเกมที่ยากมากๆแต่ก็จะพยายามทำให้แฟนบอลนั้นสมหวังโดยในโปรแกรมนัดต่อไปนะครับชลบุรี FC เนี่ยจะมีคิวยกพลไปเยือนสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดที่สนามสิงห์สเตเดียมในวันพฤหัสบดีที่ 4 มีนาคมนี้นะครับเวลา 18:30 น.ก็อย่าลืมเชียร์กันแล้วกันนะครับ ครับผมนี่ก็คือการอัปเดตข่าวสารของฟุตบอลไทยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ